ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษากับครูไฟอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านวันเดือนปีแบบไทย อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่า วิธีการอ่านวันเดือนปีแบบไทย แบบจันทรคตินั้นเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วตามไปเรียนพร้อมๆกันค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเลขไทยกันก่อนค่ะนักเรียน ตัวเลขไทยเป็นอักษรตัวเลขที่ใช้แสดงจำนวนนับในภาษาไทย ซึ่งประดิษฐ์ขึ้นในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเอง ทางนี้นะคะตัวเลขไทยเนี่ยเราจะใช้แทนจำนวน ใช้แทนวันและใช้แทนเดือนนั่นเอง การอ่านวันเดือนปีแบบไทยคืออะไรก็คือการนับวันเดือนปีทางจันทรคติให้เป็นเลขสามตำแหน่ง ซึ่งประกอบด้วยเลขตำแหน่งที่หนึ่ง เลขตำแหน่งที่สอง และเลขตำแหน่งที่สาม โดยในแต่ละตัวเลขนั้นนะคะ จะเขียนแทนด้วยอะไรบ้าง นักเรียนมาดูในกรอบสีขาวได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตรงกลางนะคะ สีแดงๆตรงนี้จะเห็นเครื่องหมายไปยันน้อยนะคะ ในที่นี้เราเรียกว่าอังขั้นเดี่ยวค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ มาดูเลขตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ จะแทนอะไร เลขตำแหน่งที่หนึ่งเราแทนวันในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ส่วนเลขตำแหน่งที่สองนั้นเราจะแทนเดือนค่ะ และเลขตำแหน่งที่สามแทนด้วยข้างขึ้นหรือข้างแรม ส่วนวิธีการอ่านนะคะ นักเรียนเราจะอ่านเรียงจากเลขตำแหน่งที่หนึ่งก่อนนั่นก็คือวัน ตามด้วยเลขตำแหน่งที่สองคือเดือน และตามด้วยเลขตำแหน่งที่สามคือข้างขึ้นหรือข้างแรม ถ้าเลขนะคะ เขียนอยู่ด้านบนแสดงว่าเลขตำแหน่งที่สามนั้นเป็นข้างขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เลขตำแหน่งที่สามเขียนอยู่ด้านล่างจะเป็นข้างแรม และลำดับสุดท้ายคือปีนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูเลขตำแหน่งที่หนึ่งตัวเลขใช้แทนวัน ในหนึ่งสัปดาห์จะมีทั้งหมดเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งหมดเจ็ดตัวเลข โดยเลขหนึ่งใช้แทนวันอาทิตย์ เลขสองใช้แทนวันจันทร์ เลขสามใช้แทนวันอังคาร เลขสี่ใช้แทนวันพุธ เลขห้าใช้แทนวันพฤหัส เลขหกใช้แทนวันศุกร์ และเลขเจ็ดใช้แทนวันเสาร์ค่ะ เลขตำแหน่งที่สองนะคะก็คือตัวเลขที่ใช้แทนเดือน ในหนึ่งปีจะมีทั้งหมดสิบสองเดือน ดังนั้นจะมีทั้งหมดสิบสองตัวเลข โดยเลขหนึ่งเรียกว่าเดือนอ้าย เลขสองเรียกว่าเดือนยี่ เลขสามเรียกว่าเดือนสาม เลขสี่เรียกว่าเดือนสี่ เลขห้าเรียกว่าเดือนห้า เลขหกเรียกว่าเดือนหก เลขเจ็ดเรียกว่าเดือนเจ็ด เลขแปดเรียกว่าเดือนแปด เลขเก้า เรียกว่าเดือนเก้า เลขสิบเรียกว่าเดือนสิบ เลขสิบเอ็ดเรียกว่าเดือนสิบเอ็ด เลขสิบสอง เรียกว่าเดือนสิบสอง ทั้งนี้นะคะในเลขตำแหน่งที่สามให้นักเรียนสังเกตตำแหน่งของตัวเลขว่าอยู่ด้านบนหรือด้านล่าง หากวางอยู่ด้านบนแสดงว่าเป็นข้างขึ้น แต่หากว่าวางอยู่ด้านล่างแสดงว่าเป็นข้างแรมค่ะ และในส่วนของปีนักษัตรนะคะ นักเรียนก็จะมีอยู่ทั้งหมดสิบสองปีนักษัตรด้วยกันนะคะ ได้แก่ ปีชวด ปีฉลู ปีขาน ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเสง ปีมะเมีย ปีมะแม ปีวอก ปีระกา ปีจอ และปีกุลค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างการอ่านวันเดือนปีแบบไทยกันบ้างค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างแรกนะคะ คุณครูกำหนดตัวเลขมาให้แล้ว เวลาอ่านเราอ่านว่าอย่างไรคะ เลขเจ็ดค่ะ แทนวัน วันเสาร์นั่นเองนะคะ เป็นเลขตำแหน่งที่หนึ่ง เลขตำแหน่งที่สองคือเดือน เดือนอะไรคะ เดือนสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เลขตำแหน่งที่สาม คือเลขห้าอยู่ด้านบน แสดงว่าเป็น ขึ้นห้าค่ำอ่าส่วนสุดท้ายคือปี คือปีอะไรคะ ปีเถาะนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้อ่านว่า วันเสาร์เดือนสิบเอ็ดขึ้นห้าค่ำปีเถาะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สอง เลขสามแทนวัน วันอังคารนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะเลขตำแหน่งที่สองก็คือ เลขสองแทนเดือน เดือนยี่ และเลขตำแหน่งที่สาม อยู่ด้านล่างเป็นข้างแรมคือแรมสิบสี่ค่ำปี ฉลูนั่นเองนะคะ อ่านว่าวันอังคารเดือนยี่แรมสิบสี่ค่ำปีฉลู ต่อไปนะคะเรามาเล่นเกมถอดรหัสกันค่ะนักเรียน โดยเกมนี้นะคะคุณครูมีเลขตำแหน่งมาให้เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเขียนคำอ่านให้ถูกต้องค่ะ เริ่มเลยนะคะข้อแรกค่ะ เลขตำแหน่งที่หนึ่งแทนด้วยเลขสี่ จะเป็นวันอะไรคะ วันพุธนั่นเองนะคะนักเรียนต่อไปเลขตำแหน่งที่สองแทนเดือนอยู่ด้านขวามือคือเลขห้า ก็คือเดือน เดือนห้านะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ เลขตำแหน่งที่สามข้างขึ้นนะคะแทนด้วยเลขสอง ได้ว่าขึ้นสองค่ำแล้วก็ตามด้วยปีคือปีระกานะคะอ่านว่าวันพุธเดือนห้าขึ้นสองค่ำปีระกา ต่อไปค่ะข้อสอง แทนด้วยเลขห้าก็คือวัน วันพฤหัสบดีนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปเลขตำแหน่งที่สอง อยู่ด้านซ้ายมือสีเขียวค่ะนักเรียนเลขเจ็ดคือเดือน เดือนเจ็ดนั่นเอง เลขตำแหน่งที่สามนะคะสีส้ม ข้าง ข้างแรมค่ะคือแรมสามค่ำปี ปีกุลอ่านว่าวันพฤหัสบดีเดือนเจ็ดแรมสามค่ำปีกุล และเกมถอดรหัสเกมนี้นะคะคุณครูมีคำอ่านมาให้เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะเขียนเลขตำแหน่งให้ถูกต้อง ข้อหนึ่งวันศุกร์เดือนอ้ายแรมสิบค่ำปีกุลเขียนได้ว่ายังไงคะนักเรียน วันศุกร์แทนด้วยเลข เลขหกนะคะไว้ด้านซ้ายมือ ต่อไปเดือนอ้ายเขียนไว้ด้านขวามือของนักเรียนนะคะเดือนอ้ายแทนด้วยเลข เลขหนึ่งค่ะ ต่อไปเลขตำแหน่งที่สามคือแรมสิบค่ำนะคะเขียนไว้ด้านล่างหรือด้านบนคะ ด้านด้านล่างนะคะสิบค่ำตามด้วยปีคือปี ปีกุล ต่อไปข้อสองค่ะวันอาทิตย์เดือนห้าขึ้นแปดค่ำปีมะเมีย เขียนได้ว่ายังไงคะนักเรียน เลขตำแหน่งที่หนึ่งคือวันอาทิตย์แทนด้วยเลข เลขหนึ่งค่ะ ต่อไปเดือนห้า เป็นเลขตำแหน่งที่สองแทนด้วยเลข เลขห้านั่นเองนะคะ และเลขตำแหน่งที่สามคือข้างขึ้นนะคะเขียนไว้ด้านบนคือ แปดค่ำปีมะเมียตามหลังค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะวันพฤหัสบดีเดือนสี่ขึ้นหนึ่งค่ำปีจอ วันพฤหัสบดีแทนด้วยเลขอะไรคะ เลข เลขห้านั่นเองค่ะนักเรียนนะคะต่อไปเดือน เดือนสี่นะคะเป็นเลขตำแหน่งที่สองแทนด้วยเลข เลขสี่นั่นเอง ต่อไปเลขตำแหน่งที่สามเป็นข้างขึ้นนะคะเขียนไว้ด้านบนคือขึ้นหนึ่งค่ำตามด้วยปีจอด้านหลัง อ่าเกมถอดรหัสนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะการอ่านวันเดือนปีแบบไทย
ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะกับวิธีการอ่านวันเดือนปีแบบไทย คุณครูหวังว่าการเรียนในวันนี้จะช่วยให้นักเรียนสามารถอ่านปฏิทินตามแบบจันทรคติได้สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ